ใครบ้างที่เดินออกจากชีวิตคุณ เราเคยได้ยินคำอุปมามาก่อนแล้ว เกมแห่งชีวิต พบว่าสิ่งนี้เป็นการเปรียบเทียบที่แท้จริง และเป็นสิ่งที่ช่วยเราในการนำทางการโต้ตอบแบบวันต่อวัน การใช้เกมหมากรุกโดยเฉพาะเป็นตัวอย่าง หมากรุกเป็นเกมที่ใช้กลยุทธ์ มีกฎเกณฑ์ในการเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนต่างๆ และกฎที่ควบคุมตัวเกมโดยรวมเอง การเปลี่ยนกฎจะส่งผลให้มีการเล่นเกมที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ในขณะนี้มนุษยชาติยังคงเล่นเกมหมากรุกเวอร์ชั่นเก่า คือการเคลื่อนผ่านชีวิตผ่านการควบคุม การยักย้ายถ่ายเท และการกระทำตามความกลัวอื่นๆ ในขณะเดียวกันก็อยู่ท่ามกลางการเจรจาต่อรองและร่วมสร้างกฎใหม่ วิธีการเคลื่อนไหวผ่านการกระทำด้วยความรัก เมื่อการเจรจาใหม่ของเรากลายเป็นแนวทางใหม่ของการเป็นและการใช้ชีวิต เกมใหม่ทั้งหมดจะเผยออกมา จนกว่าเราจะเริ่มเล่นกฎตามกฎใหม่ เรายังต้องทำตามกฎเก่าให้ดีที่สุด คนส่วนใหญ่หลายปีที่ผ่านมา รวมทั้งครูด้วย ได้เห็นเกมหมากรุกเป็นการแข่งขันที่ใส่กล่องของอีกฝ่าย อันที่จริงเป็นราชาของพวกเขา ไม่ทิ้งพวกเขาไปอีก การเคลื่อนไหวที่เป็นไปได้ บังคับมอบตัว การเล่นหมากรุกเป็นเกมที่ใช้กลยุทธ์กับบุคคลอื่น เป็นวิธีหนึ่งในการเล่นเกมและไม่ใช่วิธีเดียว ในชีวิตบ่อยแค่ไหนที่เราทุกคนยอมจำนนในแง่มุมของตัวเอง เลิกเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ละเลยของประทานที่เรามีที่สามารถให้บริการแก่สิ่งสร้างทั้งหมดได้ แต่คุณเป็นเหมือนครู บังคับให้ยอมจำนน และการถูกขังในการใช้ชีวิตในแบบที่ไม่จริง กลายเป็นวิถีปกติของการเป็นอยู่ และการใช้ชีวิตประจำวัน เกมหมากรุกยังสามารถใช้เป็นเกมกลยุทธ์เพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระ และยังคงมีตัวเลือกในแต่ละครั้งที่ทำ แทนที่จะยอมจำนนจุดสนใจเปลี่ยนเป็นการถามตัวเองว่าสามารถเลือกอะไรได้บ้าง กลยุทธ์ใดที่นำมาใช้ในที่ที่เรายังคงมีอิสระในการใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเราแต่ละคนถูกสร้างมาให้เป็น และอยู่ในกระบวนการกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของความจริงส่วนตัวของเรา เล่นในลักษณะนี้ ทั้งหมากรุกและชีวิตกลายเป็นสนามฝึกซ้อมสำหรับเกมใหม่ที่เราทุกคนร่วมสร้าง เพราะมันฝึกให้เรามองเห็นตัวเลือกทั้งหมด มองภาพใหญ่ และฝึกฝนการมีส่วนร่วมกับทุกคนในความพยายามที่จะเห็น สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และความปรารถนาของเรา ผู้สนับสนุนเราในการแสวงหาอิสรภาพ และที่ซึ่งยังคงมีการเลือกจากสถานที่แห่งการยอมจำนน แทนความสุขและความรัก แม้จะเล่นเกมโดยใช้กลยุทธ์เพื่อให้มีอิสระ แต่เราก็ยังคงพบว่าตัวเองถูกใส่ร้ายในบางครั้ง ไม่เป็นไร เพราะเราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เราเล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และรู้อีกครั้งว่าในแต่ละเกมที่เล่น วิสัยทัศน์และขอบเขตของเราในการรวบรวมภาพที่ใหญ่ขึ้น ในแต่ละเกมใหม่ ปัญญามากขึ้น จะได้รับจากประสบการณ์ตรง ความสามารถที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในการรับรู้ถึงความเป็นไปได้ที่กว้างขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้น และเรายังคงฝึกฝนการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในขณะที่มีอยู่ในแต่ละช่วงเวลา เป้าหมายของเราคือไม่ชนะอีกต่อไป เราเล่นด้วยความอยากรู้และความตื่นเต้น เราเล่นเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น มีโอกาสใหม่ๆนำเสนออย่างไร ที่ซึ่งความท้าทายใหม่ๆ ขยายขอบเขตความคิดสร้างสรรค์ของเรา นี่คือช่วงเวลาที่เกมหมากรุกและเกมในชีวิตประจำวันกลายเป็นเรื่องสนุก ในการเจรจาใหม่เกี่ยวกับกฎของเกมชีวิตบนโลกในปัจจุบันของเรา มีค่าย2แห่ง มีผู้ที่ยังคงต้องการชนะและเอาชนะผู้อื่น แล้วมีแต่ผู้ปรารถนาจะมีประสบการณ์ว่าจะเติบโตในความรัก ปัญญา และอิสระที่จะได้สัมผัสด้วยตัวเอง ในลักษณะที่เกื้อกูลกันได้อย่างไร เราแต่ละคนต้องถามตัวเองว่า กฎข้อไหน ในที่สุดฉันอยากเล่นเกมไหน เราอยู่ในจุดทางเลือกที่สำคัญในการเดินทางของมนุษยชาติ เราต้องการที่จะเล่นเกมการแข่งขัน หรือเกมแห่งการค้นพบ และประสบการณ์ด้วยความรักต่อไปหรือไม่ สำหรับผู้ที่เลือกประสบการณ์เกมรัก เริ่มได้เลย ใช่ เรายังคงติดอยู่กับกฎเดิมๆ มากมาย แต่ยิ่งเราเปลี่ยนโฟกัสไปที่วิธีการเล่นเร็วแค่ไหน วิธีการวางกลยุทธ์ให้แตกต่างออกไป เกมใหม่ที่เราร่วมสร้างก็จะยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้น ผู้ที่ยังคงต้องการประสบชัยชนะเหนือผู้อื่น แทนที่จะเป็นประสบการณ์แห่งความรัก สามารถเล่นเกมแห่งชัยชนะต่อไปได้ ในขณะที่เราเล่นด้วยความรัก ในท้ายที่สุดแต่ละกลุ่มจะไปตามทางของตนเอง และใช้ชีวิตในความเป็นจริงที่แยกจากกัน โดยมีเอิร์ธเวอร์ชั่นที่แยกจากกันแต่ละกลุ่มจะได้สัมผัสกับการสะท้อนภายนอก และความเป็นจริงที่สอดคล้องกับกฎของเกมที่พวกเขาเลือก จนกระทั่งถึงวันนั้น จนกระทั่งแยกเสร็จสิ้น มีใครบ้างเดินออกจากคุณไป ขอให้ทุกการเดินทางที่สนุกสนานและเต็มไปด้วยความรัก วิธีชนะเกมแห่งชีวิตของคุณ ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ยเดอะแองเจิ้ลนะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตาม สวัสดีค่ะ